อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ง่ายๆนะ มาดูชิ้น carbon ที่ผมทำใส่รถ xmax ผมไป ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อยู่ดีมีสุขไหม นะฮะ ผ่านเวลาไปแล้วอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ มาจำชิ้นนี้กันได้ไหมครับ ชิ้นแรกๆของคลิปเลยนะฮะ อันนี้ชิ้นแรกของช่องผม ที่เป็นขัดเงานะครับ ก็อยู่ดีมีสุขนะครับ ไม่มีอาการใดๆนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้น่าจะเป็นชิ้นถัดมานะฮะ ก็ปกติครับ ยังเงาวิ่งว่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชิ้น นี่ฮะ สภาพ ก็บังโคลนหน้าก็เป็นเพียว carbon นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้มีอาการเหลืองหน่อยๆฮะ อาการเหลือง เหลือง เหลืองนิดๆนะครับ เหลืองก็โดนแดดนะครับแลกเกอร์ หรือไม่ก็ตัวเรซินนะ อันนี้ผมจำได้ผมใช้อีพ็อกซี่กับอันนี้เนาะ อีพ็อกซี่นะครับ นี่ ที่พ่นแลกเกอร์ด้าน ยังอยู่ดีนะครับ นี่ฮะแลกเกอร์ด้าน อ่า แลกเกอร์ด้านนะครับ อันนี้รถผมไม่ได้ล้างนะครับ ก็ยังอยู่ดี นะครับสภาพยัง เหมือนเดิมนะครับไอ้แลกเกอร์กระป๋องด้านๆอ่ะที่ผมพ่นนะ ก็อยู่ครบทั้งสามชิ้นนะครับนะครับ เกะนี่คงไม่ได้ทำคลิปนะอ่าอันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปไว้ครับ อันนี้ทำก่อนที่จะทำช่อง YouTube นะฮะ อันนี้ก็น่าจะปีกว่านะครับชิ้นนี้ แต่จะมีปัญหาตรงนี้ฮะ เวลาจอดแดดจะจัดอ่ะมันชอบล้างออกมาเพราะว่าเรซินมันหดตัวมันก็จะดึง ตัวนี้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่พอมันเย็นลงก็คืนตัวครับ นะ ก็ มีขอบท่อ ที่ทำคลิป แลกเกอร์เหลืองแล้วเปลี่ยนนะฮะก็ยังอยู่ดีนะครับอันนี้ ขอบท่อเป็นเพียว carbon นะ อันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเป็นเพียว carbon บังโคลนในฮะ ก็ ที่ทำคลิปไปนะครับ ก็อยู่ดีครับตอนนี้ พวกชุดหลังนี่ไม่ได้ทำคลิปครับ ทำก่อนที่จะเปิดช่องฮะ ก็ ปีกว่าแล้วครับสภาพก็ โอเคครับยังดีอยู่ ฮะ บังโคลนหลังครับ กดหลังปิดป้ายทะเบียนไว้หน่อยนะอย่าโดนดักตีหัว <laughs> ก็ไปบังโคลนหลังนะก็อยู่ดีครับ แต่ว่า xmax ครับบังโคลนท้ายมันสั่นเนี่ยมันอ่อนตัว มันจะกระแทกกับโชคนะฮะของผมก็แตกไปหน่อย ฝั่งนู้นก็แตกฮะ เนี่ยก็จะแตกฮะ เป็นหน่อยก็เนี่ยสภาพไอ้ชุดชุดด้านนี้นะครับสภาพ carbon ประมาณปีกว่าฮะ ก็ยังโอเคอยู่นะ อ่าชุดกรองนะครับ ก็มีตรงนี้ เด้งขึ้นมาหน่อยฮะ นี่ฮะ กล้องซูมไหมกล้อง วันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับเห็นไหมครับตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเรซินมันบางนะครับ ตามสภาพครับปีกว่าแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะทำดีแก้ได้ไหมก็แก้ได้ครับแต่ ปล่อยไว้ครับรถตัวเอง ตามสเต็ปครับ ขอบล่างนะครับก็โอเคอยู่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ carbon ก็ยัง สภาพเป็นยังดีอยู่นะครับ มา วิธีการดูแลรักษา carbon นะง่ายๆเลยครับ พยายามไม่ตากแดด พยายามไม่ตากแดดนะครับ พยายามจะจอดรถตากแดดจัดๆนะ ก็จอดในร่มครับ ล้างแล้วก็ใช้น้ำยาขัดเงาเคลือบแว็กปกติเหมือนรถยนต์นะครับ สภาพมันก็จะโอเคครับ แต่ว่าใครที่ทำแล้ว ต้องจำเป็นต้องจอดตากแดดก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ carbon มันก็จะ เสื่อมสภาพเร็วหน่อย แล้วก็อยู่ที่คนทำนะครับถ้าคนทำพื้นมาดีอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ได้นานฮะ xmax <laughs> ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็วันนี้ก็เอาคลิปสั้นๆห้านาทีมาฝาก <laughs> วิธีดูแลแคปล่าครับหนึ่งเลยครับพยายามอย่าจอดตากแดดแดดจัดๆนะครับ สองก็วิธีดูแลรักษาก็น้ำยาขัด สีรถทั่วไปครับขัดมันหมองก็ขัดเอา ง่ายๆครับ โอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ